ท่านพรรณสิริสสสุโขทัยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ พรรณสิริ กุลนาถศิริค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยพรรคพลังประชารัฐค่ะ ขอนำเรียนนะคะปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในด้านอุบัติเหตุบนท้องถนนตลอดจนแนวทางแก้ไข ไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมจำนวนสามเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ ขอให้ขยายช่องทางจราจรจากสองช่องทางเป็นสี่ช่องทาง ด้วยนะคะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะคับแคบแล้วก็เป็นคอขวด ของทางหลวงหมายเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าห้าสายสุโขทัยตะเวทใน บริเวณตำบลปากแควถึงตำบลทับพึ่ง ในช่วงกิโลเมตรที่สี่บวกเจ็ดเจ็ดห้าถึงกิโลเมตรที่ห้าบวกแปดสี่แปดค่ะ ในเรื่องที่สองนั้นขอให้ติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างของทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าสี่สายตาลเตี้ยศรีสำโรงในช่วงตำบลตาลเตี้ยถึงตำบลเกาะตาเลี้ยง ซึ่งเป็นทางโค้งอันตรายอุบัติเหตุมากมายนะคะ ในการนี้จะใช้งบประมาณจำนวนห้าล้านบาทค่ะ ในเรื่องที่สามค่ะ ขอความกรุณาให้เร่งเปิดทางกลับรถค่ะของทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งช่วงกิโลเมตรที่แปดสิบสองบวกห้าศูนย์ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่แปดสิบสี่บวกศูนย์ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นทางแยกของตำบล ปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยหมู่บ้านวังหิน ซึ่งในเรื่องนี้แขวงการทางสุโขทัยได้ดำเนินการพิจารณาอย่างครบถ้วนทุกขั้นตอนแล้ว และนะขอแจ้งไปยังในส่วนของกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอขอบคุณในเรื่องที่พิจารณาดำเนินการปรับปรุงคลองชักน้ำยมน่าน วาย เอ็น สาม เป็นที่เรียบร้อยและขอเร่งรัดในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมฝายยางเกาะวงเกียนซึ่งได้ทำการประเมินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองเรื่องนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับต่อไป